สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ประมาณ 6:30 นะคะ ของวันพุธ ที่ 18 นะคะ โบพามาดูแปลงผักโบค่ะทุกคนอัปเดตผักที่บ้านว่าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่โบกลับมาจากเมืองไทยโบยังไม่ได้อัปเดตเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงไปดูกันค่ะ แก้วมังกรค่ะทุกคน โอ้ย ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เหลืองๆ อันนี้คือขิงข่านะคะ ขิงข่าขิงขาว เนี่ยค่ะ เห็นตอกำลังจะขึ้น เห็น หน่อกำลังจะขึ้นค่ะทุกคน มันอยู่ในนี้แหละค่ะ มัน เดี๋ยวหน้าฝนรอหน้าฝน เดี๋ยวมันขึ้นมา ดูน้ำใสดีนะคะวันนี้ ปลา ตัวเล็กๆค่ะ ปลาตัวยาวๆเล็กๆวิ่งไวมากไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะคะทุกคน บรรยากาศค่ะ ตอนเย็นๆ จอแดนยังไม่กลับมาจากที่ทำงานนะคะทุกคน กิ่ง มันล้ม มันร่วงค่ะทุกคน ดู เม็ดสีแดง เต็มเลยอะ เดี๋ยวรอให้คน ตัดหญ้าเข้ามาทำความสะอาดวัน ศุกร์นะคะ นี่โบเปลี่ยนธงใหม่ค่ะทุกคน โบเปลี่ยนธงชาติไทยใหม่ โบมาจากไทย พอดีมัน ขาดลุ่งลิ่งอะค่ะ ลมมันพัดตลอด มันก็เลยขาดลุ่งลิ่งโบก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ โบจะพามาอัปเดตมะละกอค่ะทุกคน ดู นี่โบ เด็ดไปประมาณ5ลูกแล้วนะคะ พอดีพยาบาลที่คลินิก ที่เป็นนะคะ คนอินเดียเขาอยากได้ค่ะ คนที่มาเอารอบที่แล้ว เขาชอบกินมะละกอนะคะ เขาบอกอร่อย กรอบ จอแดนก็เลยเอาไปให้เขา ที่คลินิก นะคะ ดูค่ะทุกคน เบียดกันออกลูกนะคะ เบียดกัน เบียดกัน เบียดกันเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ ดูค่ะ ความเบียด ดูความเบียดค่ะทุกคน โหดโพ ต้นนี้ก่อนที่โบจะกลับไทยโบเอาไปฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองนี้นะคะ เหลือแค่ 2-3 ลูก นะคะ แล้วโบก็กลับไทย ไปค่ะ ไปดูอะโวคาโดกันค่ะทุกคน รอบที่แล้วคือมองไม่เห็นลูกใช่ไหม มันเล็กๆ มารอบนี้ค่ะทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวโบอัปเดตให้ดูนะคะ ดูพวงนี้ค่ะ ดูพวงนี้ ลูกนึงมันก็จะใหญ่มากเลยนะคะ ลูกประมาณโลครึ่งนะคะ รอดูว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหนปีนี้ค่ะ อย่างปีแรกที่โบมา ก็คือเป็นกิโลนะคะ ชั่งแล้ว เนื้อเยอะมาก ไปค่ะ ไปดูกัน เยอะจริงๆค่ะทุกคน เยอะจริงๆจังๆ นี่อย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวโบ ซูมไปใช่ไหม ซูมไป เนี่ยค่ะทุกคน เยอะมากจริงๆ เนี่ยค่ะ นี่ มีหมดเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน นู่นนะคะ ดู รู้สึกว่า เมล็ดกับลูกนี่จะพอๆกันเลยค่ะ เม็ด ลูกกับใบ ลูกกับใบจะพอๆกันเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ลูกกับใบพอๆกันเลย อะโวคาโดกับใบพอๆกันเลยค่ะ ไป อู้ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่ค่ะ ลูกนี้ใหญ่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว นี่นะคะ ดูค่ะ ให้ดูไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เยอะจริงๆโอ้มันย้อนแสงนะคะเดี๋ยวไป ย้อนแสงนิดนึงค่ะ สองฝั่งนี้ค่ะ เยอะจริงๆ ข้างบน ยอดนั้นก็มีค่ะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยค่ะทุกคน โน่นค่ะ โอ้ เยอะหยัดเยอะจัด เยอะจัดจัดไว้เยอะค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ดูค่ะ โอ้ยผักไอ้นี่ก็แห้งแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวโบจะ เอาเม็ดมันนะคะไม่ต้องตากตอนนี้มันแห้งแล้ว ผักกาดนะคะ โอ้นี่ผักชีค่ะ ชีลาวชีไทย ใบยะนางยังอยู่เหมือนเดิมค่ะเท่าเดิมเลยใบยะนางเนี่ยค่ะมุมนี้ โอ้ยสะระแหน่ ไปแล้วค่ะสะระแหน่โบ แต่คิดว่ายังอยู่เดี๋ยวเอาน้ำมาลดค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ชะอม อู้สูงท่วมหัวเลยค่ะทุกคน มะเขือ ไม่มีใครกินนะคะโบดูกลับมาโบกลับมาโอ้เดี๋ยวจะเก็บอยู่ค่ะเย็นนี้ ดูค่ะเหลืองหมดเลยค่ะ โอ้มีอยู่2 3 4ลูกที่ยังไม่ ไอ้นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ลูกเล็กๆค่ะ ลูกหนึ่ง สามลูก โอ้ สี่ลูกค่ะ สี่ห้าลูก โอ้ยโบจะเอาไปซุปเด้อ ห้าลูก เนี่ยค่ะ นี่อีกอันนึง โอ้ยดกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นโบจะซุป เอาไปซุปเด้อ ซุปมะเขือ เดี๋ยวตัดไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะทุกคน โบมีหน่อไม้ตั้งแต่ รอบที่แล้วที่ฟรีซไว้นะคะ ฟรีซช่องแข็งไว้ หน่อไม้สดค่ะ ต้มแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้ค่ะทุกคน ใบยะนาง